ขบวน 432 ช้า 6 นาทีนะครับ เอาไม่ไปหรอ ผู้โดยสารเยอะนะวันศุกร์นะวันนี้ 517 ผมถ่ายไม่ทันครับ ผมขับรถอยู่แล้วรถวิ่งผ่านนะ โอ้โห 517 ไปแล้วนะครับ ผมถ่ายไม่ทัน น่าจะไปสวนกัน ช่วงแถวแถวเกือบถึงหนองบัวลายนะครับ 432 ออกหนองบัวลายมานะครับ น่าจะสวนประมาณช่วงนั้น 1024
ทราบที่นี่สถานีบึงกาฬก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของใน
แสงขึ้นเอง
ที่ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทย
ช่างเครื่องคนดีคนเดิมกลับมาแล้วนะครับ
ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและจำเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โอ้เสียงลมฟีดโคตรแรงเลยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่า
เอา
ที่ขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
หมด ปล่อยได้นะครับ ต้องมีการคนควบคุมสัญญาณอะ จะมีการขอออกนะครับ 44 1031แล้วก็31นะครับ ดังจนแสบหูเลยนะครับ ดังมากๆนะครับ มันชานสูงนะมันก็เลยใกล้ท่อนะครับก็เลยดังนะครับดังกว่าถ่ายตอนชานต่ำนะครับ
สถานีชุมทางบัวใหญ่ เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 432 ต้นทางจากสถานีขอนแก่น ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 3 ขอบคุณค่ะ
คือรถไอเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะครับ มาแบบมาเรื่อยๆอะ ไม่รู้ว่าเขาไปขนมาจากไหนนะครับ ข้างในเป็นกระสอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ผ่านการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย
ชุมทางบัวใหญ่ครับไม่แน่ใจว่ามันมี2ชั้นหรือเปล่านะข้างบน
การรถไฟ ของประเทศ
เหมือนมันจะวางอีกชั้นหนึ่งได้เลยนะครับ439มาแล้วนะครับ มาเฮ้ยมา4คันเลยนี่นะ โอ้ มา4คันครับวันนี้โอ้โหน่าจะมีงานเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับวันเสาร์น่าจะมีงานเที่ยวนะครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
งานเหมานะครับงานเหมา
เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
เอาเราไม่ได้ดู 439มาหลายครั้งแล้วนะครับ
เพื่อให้คนไทย เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย
ช่วงนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับแต่ว่ามีห่างๆนะครับ
ศูนย์กลางระบบราง พร้อมขายอนาคต
มี4 คันนะครับแต่ว่ามีห่างๆครับจะไปแต่ว่าช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะแบบมีถี่มากเลยนะครับ
ของประเทศ
อุ้ย ไม่รู้ในกล้องได้ยินเสียงเร่งหรือเปล่านะครับ ไม่รู้1043ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ตามเวลานะครับมา4คัน48อ้าว439นะครับ ยาวเหยียดเลย จอดไหนเนาะ26ข้างหลังอะไรเนี่ย
โปรดทราบท่านผู้โดยสาร สถานี
26เหมือนกันเอ้า
รถ โปรดซื้อสิ่งของ
1026กับ 26นะครับ
ของท่านที่ถูกต้อง
ไม่มี 1043 นะไม่มีนะครับ
ด้วยการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
ข้างหลังเป็นอะไรเนี่ย
ผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
1021 หรือเปล่า อ๋อใช่นะครับผมใช่ 4คันเลยนะครับ พรุ่งนี้ไปน่าจะนักเรียนไปเที่ยวนะครับ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถท้องถิ่น
1026
เลขที่ 418 ซึ่งเดินทางจากสถานีหนองคายปลายทางสถานีสำนักงานเจ้าพนักงานขบวนรถด่วนพิเศษ
มาแทน1043 หรือเปล่า
ชุมทางใหญ่เวลา 17:46 น. ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข
1043ไปแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
1 ท่านผู้โดยสารท่านใดขึ้นโดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋วนอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้วจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีกขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วท่านละ250
พอเขารอ เปิดประตูรับลมแล้วครับ
บาทและสำหรับขบวนรถอื่นๆท่านละ100 บาทจึงขอความร่วมมือท่านผู้โดยสาร
เปิดประตูรับลมแล้วนะครับ โอ้กระจกใสนะครับแต่ว่ามีฟิล์มติดเป็นบังแดดให้เฉยๆนะครับแต่ว่ากระจกข้างล่างก็ใส
โปรดกรุณาซื้อตั๋วให้เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เปิด รับลมหน่อยครับมันร้อนซะเหลือเกิน โอ้โห อัดยังไม่สุดนะเนี่ย หรือว่าสุดแล้ววะ ทำไมมันดังจังเลย อ้าว ทำไม439ไปจอดตรงนั้นนะ เล็งมาแล้ว553ออกหนองพวงมาแล้วนะครับ ตามหลัง439มานะครับ เพราะว่าต้องให้439มาถึง บัวใหญ่ก่อนนะครับ553ถึงจะออกมาได้นะครับ4คันครับวันนี้ รับชุดหลังก่อนโดยปกติ เต็มถังทุกวัน รับชุดไหนก่อน เอ๊ะมันรถมันเป็นไร รับชุดหน้าก่อนใช่ไหม โอเค1021เห็นไหมพนักงานเขาจะไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น4คันนี่รถต้องขยับนะครับ เดี๋ยวดูตอนขยับแล้วกันนะครับ คลายเบรกแล้วครับ นี่ครับขยับนะครับ อันนี้รอยหินตั้งแต่ CSR วันนั้นเลยนะครับใช่ไหม เดานะครับ ไม่มีแสดงว่าไม่มีรถเลยอุ้ยหวีด <laughs> ไม่มีรถเลยมาเลยนะ เดินหน้าหนึ่งคัน นี่ครับเติมทุกเครื่องเต็มถังทุกเครื่องแต่เติมน้ำในห้องน้ำนี่จะเติมที่แก่งคอยนะครับ บัวใหญ่จะไม่ได้เติมน้ำนะครับ เติมน้ำมันจะเติมที่บัวใหญ่เหมือน553จะเข้าราง4เลยเนี่ยเพราะประแจเลี้ยวเนี่ย เติมน้ำเติมที่แก่งคอยนะครับเติมน้ำมันเติมที่บัวใหญ่นะครับ แบ่งกันเติมนะครับ ปัดกวาดเช็ดถูล้างรถจะล้างที่แก่งคอยนะครับ มาอีก โอ้ยาวจริงครับ4คันนี้ยาวจริงๆนะครับมาถึงนี่เลยนะครับ ถึงประแจตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ถอยนะครับทีนี้ เติมไม่เยอะนะครับเหมือนเติมนิดเดียวเองพี่ว่ามันกินน้ำมันไม่หมด เติมเสร็จก็ถอยกลับนะครับ ถอยกลับไปซิ่งนะครับ เสร็จแล้วนะ1021นะครับ เคยนั่งอยู่นะครับคันนี้สมัยยังไม่ทำสีใหม่ นี้ทำมาใหม่ก็เริ่มหมองอีกแล้ว ชุดนี้1026นะครับ อุ้ยท่อมัน ทุ้มๆอย่างเงี้ย ดูดิ รอขับเลยนะครับ สวยงาม ไม่พอดี <laughs> มาดูขอพ่วง ถ้าขอพ่วงเลยก็ถอยอีก ถ้าขอพ่วง ไม่เลยก็จอดได้ เรียบร้อยนะครับ เลื้อยมาเหมือนงูเลยครับเลื้อย ซ้ายขวาซ้ายขวา เข้าลาก4หลบ418นะครับหลบทั้ง418หลบทั้ง417นะครับ เพราะต้องใช้เวลาสับเปลี่ยนนะครับ หลบ2ขบวนนะครับ อาจจะรอ418ก่อนค่อยสับเปลี่ยนมั้งเนี่ย5106ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับ เจ้าประจำ ไปแล้ว อุ้ย ออกไม่รู้ออกไอ้มา เอ้ยรถคันนี้มันมาบตาพุธใช่ไหม ไม่รู้ออกมาบตาพุธ ที่ระยองนี่ไม่รู้ออกกี่โมงนะมาถึงไอ้บัวใหญ่เย็นๆนะ ตู้มีตู้สีส้มสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตู้เกลือนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง418เติมน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่เขามารอหรือรอเติม CSR โอ้ยาวมากนะ439เนี่ยไอร้อนเต็มเลยนะครับ
เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หวีดดังมากนะอยู่ไกลๆ อ๋อมาเติม553นะครับ ดีเซล รถจากเปล่า ใช่ครับ รถจากเปล่า ต้องไปเติมราง4นะครับราง3ไม่ได้นะครับ อ๋อไปเป็นจรวดเลย ไปเป็นจรวดเลยผมโอ้โห หัวเปล่าๆเลยไปโคตรเร็วเลยนะครับ คนอย่างเยอะเลยนะครับช้า13นาทีนะครับ418หนองคายนครราชสีมานะครับ จอดชุมทางบัวใหญ่17 14นะครับ ประมาณนั้น คนอย่างเยอะนะวันศุกร์นะวันนี้ ศุกร์หรรษานะครับ417ยังไม่มานะครับ1017ไม่รู้จะเติมน้ำมันหรือเปล่านะครับผมยังไม่รู้เลย
โปรดทราบที่ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่
ไม่มีแดดแล้วนะครับ
ลงจากขบวนรถโปรดใช้
418 เมฆบังหมด
สัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังอย่างยิ่งว่าการ
มี 553
รถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
จอดอยู่ราง4 นะครับ นี่ครับต้องให้คนลงก่อนนะครับ1017นะครับนี่ คนเยอะจริงๆไม่รู้ยืนหรือเปล่านะครับวันเสาร์นี่น่าจะยืนนะครับ ผู้โดยสาร อยู่โคราชมีงานรับปริญญานะครับไม่รู้ว่า417จะแน่นหรือเปล่านะครับ417กับ429นี่ส่วนมากจะแน่นนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ
ปล่อยนะครับไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ
ผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมาซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานี
เติมเหรอเติมแล้วไม่เติมเนี่ย นี่พอกรอฝั่งแก่งคอยนะครับเนี่ยเสื้อเขียว ไม่ยืนนะครับแต่คนเยอะ39 1011ยังไม่ทำสีเลยครับ เอ๊ะจะผ่อนหรือไม่ผ่อน ไม่ผ่อนใช่ไหม ไม่เติมใช่ไหม ไม่เติมนะครับ
ที่ 4 1 7
1011หลายปีแล้วนะครับ
นครราชสีมาปลายทางสถานี
ไม่รู้ไม่ใช่ 2 ปี 3ปีแล้วเหรอเฮ้ยไม่น่าใช่มั้ง
อุดรธานี ขบวนรถจะถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่
ที่ยังไม่ได้ทำสีนะครับ
เวลา 17:25
ไปแล้วนะครับ418ช้า13 นาทีนะครับผมน่าจะ 12-13 นาทีนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข
เดี๋ยวดู 417 กันว่าคนจะเยอะหรือเปล่า
1 ท่านผู้โดยสารท่านใด
เพราะว่าเห็นเขาถ่ายรูปมาในโอ้โหยืนกันแน่นมาก
ขึ้นโดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋ว
อ้าวทำไมได้ไปเดินข้างล่างอย่างนั้นล่ะ <laughs> ทำไมลุงน้าแกได้ไปเดินข้างล่างอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยว53จะออกไปเข้าย่าน เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องสับเปลี่ยนก่อนดิ ต้องเอาตู้สั้นอะไปวางไว้ราง3แล้วก็ มาต่อเอา ตู้ยาว นะครับ แล้วตู้ยาวไปต่อตู้สั้น 417ช้า3นาทีนะครับอัดมาเต็มที่เลยนะครับได้เวลาคืนด้วย
การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคตของประเทศเพราะชีวิตคือการเดินทาง จึงจำเป็นกับระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคมเพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
เปิดวีแล้วครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคตของประเทศ
คนขึ้นก็เยอะนะครับเดี๋ยวดูคนลงนะครับไม่รู้จะเยอะหรือเปล่า38เยอะ เยอะขนาดไหนเนี่ย
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ไม่ค่อยเยอะยังมีโล่งๆยังมี ไม่มียืนนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหหลังเยอะมากนะครับหลัง ยังไม่เขียวนะครับยังไม่เขียว
โปรดทราบ สถานีชุมทางบัวใหญ่ มีสัญญาณปล่อย
เขียวแล้วไปครับไป29 1033ผู้โดยสารเต็มเลยนะครับขบวน417เสียง ของ1033แน่นมากนะครับ ทางนี้อะไรเนาะทางนี้นะ เบรกติดนะครับโอ้โห ลม แต่ว่าลมยังมาไม่ค่อยถึงนะครับ ถึงแล้วคลายแล้ว อู้แสดงว่ารถแรงมากนะครับเนี่ย รถแรงจริงๆนะครับมันลากไวเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยว553จะถอยมานะครับตรงนี้เป็นโค้งนะครับผมจะมาดักตรงโค้งตรงนี้แหละเดี๋ยวมาฟังเสียง ล้อมันเสียดสีกันนะครับมันจะอีดขนาดไหนนะครับ นี่คือสภาพรางนะครับสนิมเลยนะครับเนี่ย ก่อนรถจะวิ่งเนี่ยวันเดียวเองนะเมื่อคืนฝนตกนะครับ ตากแดดแค่วันเดียวเป็นสนิมแล้วเดี๋ยวดูรถจะมาขัดนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยบางใบล้อจะขูดนะครับเป็นสนิมเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเงาสักแค่ไหนนะครับ มาแล้วครับตรงที่ผมยืนอยู่จะเป็นโค้งนะครับ จะเป็นโค้งนะครับตรงตำแหน่งที่ยืนอยู่นะ ต้องมีคนดูท้ายให้นะครับผมสำหรับ รถยาวๆถอยแบบนี้ เนี่ยครับ แหมยังไม่มีเสียงนะครับ เงาแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเงาแล้ว มีแล้วมีแล้วโอ้โห มีนิดหน่อยนะครับเสียง ตรงนี้ดังเลยนะครับ ขอแค่มีรางนะครับไปได้ทุกที่นะครับ บางอันบางคันนี่ก็เงียบเงียบนะครับ เดี๋ยวโหเดี๋ยวจะปิด ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ ถอยมาจอด เดี๋ยวเรามาดูรางกันนะครับ ว่าจะใสขนาดไหน โอ้โห โอ้สนิมไปไหนหมดอ่ะเมื่อกี้นะ โอ้ สนิมหายหมดเลย สนิมหายหมดเลยนะครับ ไม่มีสนิมสักแอะเลยนะครับ โอ้โห ขัดเกลาอย่างดีเลยนะครับ หมดแล้วครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็จอดแล้วก็ถอดหัว ถอดทางข้าม แล้วก็ดับเครื่องนอนนะครับผม